ถ่ายซากุระให้จุใจไปเลย เดี๋ยวก็บ่มีให้ถ่ายแล้ว ปะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปข้างบน อืม ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึก พู้นแหล้ว เขาเจ้ามี ดนตรีอิหยังกันบุนี่ อืม อืม โอ้ เห็นเขาเจ้าแห่บ่ เขาเจ้ามาทางนี้บ่บุนี่ เห็นบ่ยาย พู้น อยู่ข้างเทิงพู้นน่ะ <laughs> ได้ยินแต่เสียง พู้นน่ะ เขาเจ้าวัดเชยวัดเชยอยู่ข้างเทิงพู้นน่ะ แดดแดดเดะมื้อนี้ กล้องบ่ชัด แม่นแม่น กล้องบ่ค่อยชัด มันไกลเดะ พู้น
で、もうちょっとここ歩いてからにど、どこに遊びたかった？あのね、遊具があるんだよ。
あ、そっか。
そうそう、上の方に。
あの上の方ね。
そうそう。
อืม
あそこにさ、その遊具の
นี่ล่ะก็เลยบ่ค่อยอยากย่าง
もうすぐ。
อา
あ、これからね、今日じゃなくてね。
ดูโคอยู่ <chuckles> คันย่างกล้องมันสิคือ มันสิมัวไปเลยแหม ก็เลยบ่ บ่ บ่ย่างดีกว่า เดี๋ยวขึ้นจักคราวก่อน อืม เขาเจ้าแห่มาทางนี้ล่ะ เห็นบ่นะ อืม ขึ้นบ่โดนดอกยาย เดี๋ยวก็ลงแล้ว อีกจักพักหนึ่งก่อน หงก็ได้สิบสาม สิบสี่นาที สิบสี่นาที หงก็ได้สิบสี่นาที เดี๋ยวอีกจักคราวก่อน ว่าจะไลฟ์ให้มันได้ครึ่งชั่วโมง มันสิฮอดครึ่งชั่วโมงบ่นี่ แต่ครึ่งชั่วโมงก็แป๊บเดียวหนึ่งดอกเนาะ ได้สิบสี่นาทีแล้วแหม อืม เขาเจ้าแห่กันอยู่ข้างเทิง
ね。
อืม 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 นำแล้ว <chuckles>